ครับก็กราบเรียนท่านรองอธิบดีและก็ท่านผู้อำนวยการศูนย์นะครับแล้วก็อาจารย์ที่มาประสิทธิ์วิชาความรู้นะครับแล้วก็เพื่อนๆคนทำหนังนะครับผมในนามของกลุ่มฐานที่7หน่วยงานของศูนย์ต่างๆนะครับก็ได้นำเสนอคือทีมงานผมมีคุณหมอ wuttichai choompolkul นะครับโชว์ตัวได้ครับ คุณหมอ wuttichai choompolkul นะครับ อุปกรณ์ผมมีก็มีกล้องโซนี่ Handycam นะครับแล้วก็มีไมค์ในตัวแล้วก็มีไมค์ wireless แล้วก็มีสมาร์ทโฟนนะครับ มีไม่กี่ชิ้นนะครับก็ลองดูผลงานกันแล้วกันนะครับมีข้อจำกัดเยอะแยะนะครับเหมือนทุกกลุ่ม เข้าไปพร้อมบรรยากาศฝนตกนะครับแล้วก็ได้พื้นที่ที่เป็นธรรมชาติแล้วก็สภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับพวกเราต้องได้ลุยโคลนลุยฝนแล้วก็เผชิญกับ ปุ๋ยนะครับปุ๋ยชีวภาพด้วยครับผม ครับก็เชิญรับชมแล้วก็ ลองช่วยให้ความเห็นด้วยนะครับขอบคุณครับ
ชนชราหมู่2ตำบลท่าศาลา ครับผมหมู่บ้านนี้ก็ถือว่ามีความโชคดีตรงที่แต่ชุมชนเรามีความสามัคคี เมื่อมีความสามัคคีแล้วเป็นผู้นำก็สามารถที่จะ สามารถชักนำและนำโครงการต่างๆเข้าหมู่บ้านได้เรามีกลุ่มผู้สูงอายุที่เข้มแข็ง นัดประชุมทุกเดือนในศูนย์เองจุดเริ่มต้นของศูนย์ก็คือทางเกษตรอำเภอ เข้ามาดูสถานที่เห็นว่าเหมาะสมที่จะสร้างเป็นศูนย์เรียนรู้ ก็เลยให้งบประมาณและส่งศูนย์เรียนรู้ขึ้นมาที่นี่ หลังจากนั้นก็มีน้องต่างหมู่บ้านแล้วก็ต่างอำเภอเห็นว่า เราไปดูศูนย์เรียนรู้ที่อื่น บางครั้งกิจกรรม มันอาจจะมาทำที่นี่แล้วไม่เหมาะสม ก็เลยคิดว่าเรามาสร้างศูนย์เรียนรู้ที่นี่ ให้มีกิจกรรมที่สามารถที่จะทำบริเวณนี้ได้สภาพอากาศเดียวกันสภาพภูมิทัศน์เดียวกันอะไรเงี้ยนั่นคือจุดเริ่มต้นของศูนย์หลังจากนั้นก็คือมี เพื่อนๆก็เข้ามาช่วยกัน ออกระดมความคิดว่าเราจะเริ่มตรงไหนก่อนตรงไหนก็เลยหลักๆก็คือภูมิทัศน์ก็คือเรื่องของต้นไม้ เราจัดตั้งธนาคารต้นไม้ปลูกต้นไม้ สะสมพันธุ์ไม้สะสมพันธุ์ไผ่ เรามีไผ่มากกว่า30ชนิดที่นี่ครับผม เริ่มด้วยหลังจากพันไม้เสร็จก็คือกิจกรรมที่จะต่อเนื่อง การเลี้ยงสัตว์ที่ไม่ต้องใช้อาหารสำเร็จรูป เช่นหมูกินหญ้าเช่นแพะ วัวปลาที่เราทำอาหารได้เอง ครับผม แต่ในขณะเดียวกันก็คือเราก็ยังมีกังวลเรื่องธรรมชาติ เวลาฤดูฝนนะภาคใต้ฝนจะหนักและก็นานการปลูกพืชอาจจะไม่สำเร็จ เราก็เลยหาพืชหรือว่า สินค้าหรืออะไรชนิดไหนที่เราสามารถที่จะทดแทนอาหารพวกพืชนั้นได้เราก็เลยทำเห็ด เพราะว่าช่วงเห็ดมันอยู่ในโรงเรือนได้ใช่ไหมครับมันสามารถที่จะทดแทนเราได้ตลอด ฤดูปกติเราจะปลูกพืชปลูกผักได้แต่ฤดูฝนนี้เราสามารถทำเห็ดในโรงเรือนได้ครับผมนี่คือจุดเริ่มต้นของศูนย์ ผลที่ได้รับที่เห็นชัดเจนก็คือชาวบ้านที่เข้ามาฝึกอบรมที่นี่มีการทำบัญชีครัวเรือน จะรู้รายรับรายจ่ายของตัวเองสองก็คือเราสอนวิธีการจัดการขยะเราใช้หัวข้อว่าการจัดการขยะสู่อาหารปลอดภัย ก็คือขยะในบ้านแปรรูปยังไงเป็นปุ๋ย แปรรูปเป็นยังไงให้เป็นอาหารสัตว์ นะฮะ ครับผมก็เลยที่เห็นชัดเจนก็คือ หลังจากเรื่องของน้ำหมักสุขภาพ ที่เราทำแล้วก็ผักผลไม้ที่ปลูกเอง คนจะไปโรงพยาบาลน้อยลง สองก็คือยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มาช่วยงานเหมือนวันนี้พอมีงานอะไรเขาก็มาช่วยกัน
ท่านผู้ชมก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าหลักการศูนย์พอเพียงช่วยให้ชุมชน และก็คุณภาพของ ใช่ไหมครับ ชุมชนเป็นไงบ้างครับ
ค่ะขอเชิญผู้วิพากษ์ผู้ทรงเกียรติค่ะท่านรองอธิบดีกรมอนามัยค่ะ
ก็อย่างนี้นะครับเรียนท่านรองอธิบดีและผู้อำนวยการศูนย์นะครับในแง่ของทางศูนย์ทันตระหว่างประเทศเนี่ย ผู้สอนเองนะครับถ้าให้คะแนนเรื่องพัฒนาการและความเข้าใจในวิธีการทำงานนะครับคงให้เขาเต็ม10นะครับต้องอย่างนี้นะครับเพราะ เราเห็นมาด้วยกันนะครับคือก่อนที่เราจะเรียนนะครับเราให้แต่ละสำนักงานแต่ละหน่วยเนี่ยเอางานมาให้ดูงานที่น่าเป็นห่วงที่สุดนะครับตั้งแต่เนื้อหาทางภาพคือทันตะระหว่างประเทศครับคือ ตอนที่เขาทำมาให้ดูเนี่ย เขาจับเนื้อหาไม่ได้จริงๆว่าสิ่งที่เขานำเสนอคืออะไรมีเนื้อหามากมายอยู่ในนั้นและไม่ได้สรุปด้วยทางภาพไม่ต้องห่วงพี่อู๊ดกับต๊อบคุยกันอยู่ตลอดนะแล้วก็เชื่อว่าพัฒนาการดีจริงๆบอกพี่อู๊ดเลยว่าเดี๋ยววันนี้กลับไปจะต้องเขียนรายงานส่งหัวหน้าอยู่แล้วแนะนำให้เอางานที่ให้ก๊อฟดูอันแรกนะครับกับงานนี้จะเห็นพัฒนาการที่ชัดเจนนี่คือในแง่พัฒนาการนะครับ ตอนนี้มาว่ากันแบบว่าถ้าเราไม่เห็นงานกันมาก่อนเห็นงานนะเรื่องนี้ครับเพราะว่างานยังเป็นทางข่าวชัดเจนมากเกินไปนิดหน่อยนะครับเราทำสารคดีสั้นความเป็นสารคดีสั้นมันใส่อย่าลืมว่านำเสนออย่างสร้างสรรค์และมีความบันเทิงสอดแทรกอย่างที่เราคุยกันนะครับแล้วก็ เมื่อกี้เราได้ดูอันนี้ก่อนเพราะห่วงที่สุดครับเดินดูอยู่ตลอดอันนึงที่ทำให้รู้สึก มันทำให้ดูน่าเบื่อคือว่า ก็บอกพี่อุ๊ดไปแล้วคือพอสัมภาษณ์เนี่ยพี่อุ๊ดเล่นสัมภาษณ์ แหล่งข้อมูลตั้งแต่ต้นจนจบแล้วพี่อินเสิร์ตอย่างเดียวเลยพี่ ท้ายที่สุดก็ไม่รู้ว่าใครเล่าเนี่ยอันที่หนึ่งนะครับอันที่สอง การเปิดหัวและปิดเรื่องเนี่ยเหมือนที่เราเรียนกันครับจะเล่าเรื่องอะไรฝากกลับมาปิดให้เราด้วยว่าผลของมันคืออะไรตอนนี้เรารู้เรื่องหมดเลยแต่มันไม่มีจุด เขาเรียกว่าจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องอะว่ามันจบยังไงนะครับในแง่ของกอฟซึ่งแต่กอฟเชื่ออย่างนี้ครับถ้าพี่เข้าใจ แล้วก็มีพัฒนาการแบบนี้เดี๋ยวพอไปลงงานจริงมันจะมีเวลามากกว่านี้มีเวลาเข้าหาแหล่งข้อมูลเยอะกว่านี้ก็ว่าน่าจะ เป็นงานที่ ภูมิใจในฐานะที่สอนไปแล้วครับขอบคุณครับ
ครับ ส่วนทางด้านเทคนิคนะครับ ผมว่า ทุกคนในที่นี้ ทำงาน เร็วนะครับ สามารถเรียนรู้ได้รวดเร็ว เพราะว่าโปรแกรมตัดต่อเนี่ยถ้าคนที่ไม่เคยจับมาเลยเนี่ย ใช้เวลาแค่ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ แต่ทุกคนก็สามารถตัดออกมาเป็นเรื่องเป็นราว สามารถ render จบงานได้ ถือว่าเก่งมากเลยนะครับผมครับขอบคุณครับ
ผม อะไรนะ ให้ผมวิพากษ์เหรอ ไม่รู้ผมว่าถ้าวิพากษ์ ผมฟังจนจบแล้วก็คือกำลังจะสื่ออะไรไม่รู้ คือไม่รู้นะถ้าดูมันเหมือนกับต้องบอกว่า จุดนั้นต้องเป็นจุดที่ว่าพอสื่อพวกคนอะไร จำติดตาหรือว่าติดหูอะไม่รู้ว่า คืออะไรก็ได้ แต่อันนี้พอจบแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าคืออะไร เราต้องการสื่ออะไรจริงๆสักคำสองคำก็ได้ที่ให้คนอะไร ฟังแล้ว ติดหูไม่รู้นะไอ้นี่ภาษาผมไม่ใช่นัก ไอ้นี่
ทางด้านเทคนิคนะครับ คือด้วยไมค์นะครับ เมื่อกี้ ทางพิธีกรเขาเปิดรายการมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้ยินเพราะว่าด้วยอุปกรณ์ในการก็เลยเราไม่รู้ว่าเขากล่าวถึงอะไรเขานำอะไรมาให้เราฟังเขานำอะไรมาให้เราชมนะครับเมื่อกี้ในทางเทคนิคตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์นิดหน่อยเพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์พร้อมนะครับ
แต่พี่อุ้นรู้แล้วเนาะแต่พี่อุ้นรู้แล้วนะ เราบอกว่าถ้าเราใช้กล้องเล็กเราถ่ายกว้างไม่ได้เราต้องเข้าไปใกล้ กล้องที่สุดเสียงมันถึงจะเข้าอันนี้เห็นชัดเลยเนาะ โอเคครับ
ให้ผมวิพากษ์ผมไม่ได้อยู่ในกระบวนการวิพากษ์ไม่ได้ ผมงี้ผมคิดว่าผมเป็นคนดูคนหนึ่ง เหมือนกับท่านผอ.นะว่า ดูเสร็จได้ พอจับใจความได้ไหมว่าจะสื่ออะไรอาจจะเป็นเพราะว่าตอนแรกไม่ได้โปรยหัวให้ใช่ไหมก็เลยขาดไป คือดูจบมีความรู้สึกเหมือนท่านผอ.ว่าเอ๊ะจะบอกอะไรเนี่ย ในฐานะที่เป็นคนดูแล้วเราไม่ได้อยู่ในวงการ เรื่องที่เราจะสื่อนี่นะ ศัพท์บางอย่างหรือคำบางอย่างเนี่ยฟังครั้งเดียวผมไม่รู้อ่ะ เพราะฉะนั้นผมว่ามันจะต้องตอกย้ำ ถ้าเราจะต้องการสื่ออะไรสักอย่างมันต้องพูดบ่อยๆเรื่องตรงเนี้ย ว่าเนื้อหาคราวนี้เราต้องการให้เขารู้เรื่องอะไรครับย้ำตรงนั้นหลายๆรอบนะ เราเป็นคนรู้แล้วเรารู้สึกว่าน่าเบื่อให้มันทำไมพูดซ้ำแต่คนที่มาดูครั้งแรกเนี่ยนะเราไม่ได้อยู่ในวงการเนี่ย ถ้าพูดครั้งเดียวไม่รู้เรื่องนะลืมหมดเลยแล้วก็จับอะไรไม่ได้เลยสุดท้ายนะครับผมคอมเมนต์ได้ประมาณนี้
ค่ะ กราบขอบพระคุณท่านผู้บริหารและทีมท่านวิทยากรนะคะ ทีนี้ทางน้องเอกนะคะ ซึ่งเป็นทีมงาน Work I Will ขอเพิ่มเติมด้วยนิดนึงไหมคะ ใน section นี้ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปแล้วนะ
ขออนุญาตนิดนึงนะครับก็คือ เห็นการทำงานของพี่เขามาตลอดนะครับก็ขอชมนะครับว่าสุดยอดจริงๆนะครับก็ทำกันไม่กี่คนนะครับ2คนแล้วก็อุปกรณ์ที่สำคัญคือ อุปกรณ์มันยังไม่ได้มาตรฐานนะครับพูดง่าย ไมค์ตัวนี้สัญญาณภาพเสียงก็ไม่ดีนะครับ นะคุณกล้องส่วนตัวอุปกรณ์กล้องนะครับก็ภาพและสีก็มันจะไม่ได้ความคมชัด High Definition นะครับ ส่วนองค์ประกอบภาพผมขอติติงนิดนึงนะครับเอาคุยกันตรงๆนะครับนะฮะ การแพนภาพนะครับการเดินภาพนะครับนะให้ภาพมีความ smooth นะครับนะการโฟกัสภาพก็ยังไม่ค่อยดีนะครับนะจะจับจุดไหนก็ผมที่ผมนำเรียนตอนต้นแล้วถ้าจะถ่ายอะไรก็อย่าเพิ่งรีบนะครับตั้งกล้องให้เรียบร้อยก่อนนะครับดูองค์ประกอบภาพให้ดีแล้วค่อยถ่ายนะครับนะ ใจเย็นๆนะครับยังเป็นเรียลิตี้อยู่นะครับเรียลิตี้เดินถ่ายมันก็ดีนะครับแต่ว่าอย่างนี้มันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับก็ฝากไว้นิดนึงนะครับนะเรื่ององค์ประกอบภาพและอุปกรณ์นะครับแค่นี้ครับ
สรุปนะคะ ผลงานนะคะของศูนย์ทันตะระหว่างประเทศนะคะ ก็คือทางทีมท่านผู้บริหารวิทยากรให้ผ่านนะคะ เพราะว่ามีเวลา เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทางพี่อุ๊ดและทางคุณหมอติ่งมีพื้นอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่เดี๋ยวเราต้องไปเข้มข้นกันในเรื่องของการเล่าเรื่องที่ชัดนะคะ ว่าเราจะเล่าอะไรให้เขาฟังนะคะ ว่าในฐานเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยคุณโจเขามีวิธียังไงทำให้สำเร็จเขาใช้อะไรเข้ามาที่ ทำให้การดำเนินงานกว่าจะมาถึงวันนี้ได้คืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะมาต่อยอดต้นไม้ใหญ่ของเรา 80 ปียังแจ๋วคืออะไรอะไรนี้นะคะ ก็คือ อาจจะมี section ต่อไปให้ในเรื่องของการ advance ขึ้นมาแล้วกันนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทางทีมงานศูนย์ทันตะระหว่างประเทศนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็เลยขอสลับให้